บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบห้าถึง ข้อที่ยี่สิบหก เวลานั้น เมื่อปีศาจออกไปแล้ว คนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจ บางคนกล่าวว่า เขาขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบูลเจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง บางคนต้องการจับผิดพระองค์จึงขอให้พระองค์ทรงแสดงเครื่องหมายจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสว่า อาณาจักรใด แตกแยกภายใน อาณาจักรนั้นย่อมพินาศบ้านเรือนย่อมพังทลายทับกัน ซาตานแตกแยกกันเองอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะท่านบอกว่า เราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบู พวกพ้องของท่าน ขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า พวกพ้องของท่านจะเป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน แต่ถ้าเรา ขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้า ก็หมายความว่า พระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงท่านแล้ว เมื่อคนแข็งแรงมีอาวุธครบมือเฝ้าบ้านของตน ทรัพย์สมบัติของเขาก็ปลอดภัย แต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้นและแบ่งปันข้าวของที่ปล้นได้ ผู้ใดไม่อยู่กับเราย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเรา ย่อมทำให้สิ่งเหล่านั้นกระจัดกระจายไป เมื่อปีศาจออกไปจากมนุษย์แล้ว มันต้องเที่ยวไปในที่แห้งแล้ง เพื่อหาที่พัก เมื่อไม่พบ มันจึงคิดว่า ข้าจะกลับไปยังบ้านที่ข้าจากมา เมื่อกลับมาถึงมันพบว่าบ้านนั้นปัดกวาดตกแต่งไว้เรียบร้อย มันจึงไปพาปีศาจอีกเจ็ดตนที่ชั่วร้ายยิ่งกว่ามันเข้ามาอาศัยอยู่ที่นั่น สภาพสุดท้ายของมนุษย์ผู้นั้น จึงเลวร้ายกว่าเดิม